รูปแบบการเรียนรู้แบบแข่งขัน เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนที่ให้ผู้เรียนได้กระตุ้นความคิด นักเรียนตื่นตัวและตื่นเต้นกับการเรียนค่ะ เพราะการสอนนักเรียนในยุคปัจจุบัน เราจะสอนบรรยายตามตำราไม่ได้แล้วนะคะ ประกอบกับนักเรียนมีการแข่งขันกันสูง การจัดการเรียนการสอนในลักษณะนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผลการเรียนของนักเรียนดีขึ้น เพราะการสอนลักษณะนี้ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนในยุคปัจจุบันเป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ
รูปแบบการเรียนรู้แข่งขัน กิจกรรมที่จะตอบสนองต่อความต้องการของเด็กที่มีพฤติกรรมชอบแข่งขัน นั่นก็คือกิจกรรม TGT Team Game and Tournament ถูกคิดค้นโดยจอห์น ฮอปกินในปี 1980 เขาได้เสนอทฤษฎี รูปแบบการสอนการแข่งขันระหว่างกลุ่ม โดยการแข่งขันระหว่างกลุ่ม TGT มีองค์ประกอบด้วยกัน 4 ประการ นั่นก็คือ การสอน การจัดทีม การแข่งขัน และการยอมรับความสำเร็จของทีม ขั้นตอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ TGT นั่นก็คือ 1. ครูจะต้องมีทักษะในการสอนโดยเน้นใบงานหรือสอนหรืออภิปรายให้เด็กรู้เรื่องและเกิดความกระจ่างในการเรียนการสอนนั้น 2. มันจะต้องมีการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่ม 4-5 กลุ่ม และในแต่ละกลุ่มจะต้องมีการทำความเข้าใจข้อตกลง มีการอภิปรายกันในกลุ่มเกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่ครูได้สอน และสมาชิกในกลุ่มจะช่วยกันอภิปรายเพิ่มเติมในจุดที่บางคนยังไม่เข้าใจ ต่อจากนั้นครูก็จัดให้มีการแข่งขันโดยใช้คำถามตามเนื้อหาในบทเรียน และก็มีการจัดโต๊ะ แต่ละโต๊ะก็จะมีตัวแทนของแต่ละทีมเข้าร่วมแข่งขัน อาจให้แต่ละทีมส่งรายชื่อผู้แข่งขันแต่ละโต๊ะมาก่อนเพื่อเป็นความลับ TGT จึงเหมาะสำหรับเด็กที่มีพฤติกรรมชอบการแข่งขัน
กลยุทธ์ Learning Style ของนักเรียนที่ชอบการเรียนรู้แบบแข่งขัน กลุ่มของพวกเราจึงได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ Quizizz ซึ่งเป็นโปรแกรมออนไลน์ในการเพิ่มความสนุกสนานและการแข่งขันในการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องสุภาษิตสำนวนไทย ระดับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งนักเรียนจะได้รับความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆ กันในการแข่งขันเกมสุภาษิตสำนวนไทย มาครับ นักเรียนคนไหนที่มาแล้วนะครับ เราเข้าที่ Quizizz นะครับผม แล้วก็กรอกรหัสมาที่ 498497 นะครับ นักเรียนโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กของตัวเองมาให้พร้อมเลย วันนี้เราจะแข่งขันกันในเกมสำนวนไทยสุภาษิตนะครับ เพราะว่าพวกเราจะต้องมีการเล่นเกมเพื่อความสนุกสนาน ตอนนี้ให้โอกาสพวกเราได้เข้าห้องการแข่งขันกันก่อนนะครับผม ตอนนี้ลูกนักเรียนกำลังสมัครแล้วก็เข้าที่ห้องเรียน Quizizz นะครับ หมายเลข 498497 ครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้สมาชิกเริ่มเข้ามาแล้ว 7 คนแล้วนะครับ นักเรียนกรอกรหัสแล้วก็เข้าสู่นะครับ Quizizz ของเราเลย เพื่อเราจะได้แข่งขันเกมสำนวนไทยสุภาษิตสำหรับนักเรียนชั้น ม.1 ในวันนี้ครับ ตอนนี้ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราสตาร์ทไปพร้อมกันเลยครับ หนึ่ง สอง เอาละครับ ตอนนี้ลูกๆ นักเรียนกำลังพาการแข่งขันในการตอบคำถามสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะครับ สำหรับนักเรียนชั้น ม.1 ทุกคนกำลังร่วมด้วยช่วยกันในการตอบคำถามเพื่อแย่งชิงรางวัล ตอนนี้การแข่งขันของเราจบแล้ว เรามาดูลำดับคะแนนกันนะครับ ว่าใครได้ลำดับที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ที่ 3 ตอนนี้กำลังประมวลผลการให้คะแนน ที่ 3 ของเราคือเซฟ ที่ 2 การ์ตูน แล้วก็ที่ 1 คือวชิรวิทย์ครับ นอกจากที่จะแข่งขันเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาดูผลการตอบคำถามในแต่ละข้อ โอ้โห นักเรียนของเราเก่งมากเลย มีความรู้แล้วก็มีความชำนาญในเรื่องของสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะครับ สีเขียวๆ คือนักเรียนตอบถูกนะลูกนะ ตอบถูกกันเกือบทุกคนเลย เกือบทุกข้อเลย นักเรียนเรียนรู้เข้าใจมากขึ้นไหมครับ เก่งมากนะ ชอบไหมลูกเรียนแบบนี้
คุณเบื่อไหม กับการที่ต้องบีบบังคับให้นักเรียนอ่านหนังสือ หรือคอยกระตุ้นให้โต้ตอบกิจกรรมในชั้นเรียน Quizizz เล่นเพื่อเรียนรู้ช่วยคุณได้ ด้วยเว็บไซต์ด้านความคิดสร้างสรรค์ที่ใช้จัดกิจกรรมในชั้นเรียน การทำแบบทดสอบทันทีทันใด การขึ้นสกอร์บอร์ดคะแนนคล้ายกับการเล่นเกม ช่วยสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานในการเรียนรู้ เป็นแรงขับกระตุ้นให้นักเรียนศึกษาหาความรู้เพื่อเตรียมตัวมาตอบคำถามชิงรางวัล โดยที่ไม่ต้องบีบบังคับ Quizizz จึงน่าสนใจ และเป็นมติเอกฉันท์ที่ทางกลุ่มเลือกใช้เป็นสื่อการสอน ผ่านกลยุทธ์การใช้เกมการแข่งขัน ลองให้ Quizizz เป็นคำตอบของคุณดูสิคะ แล้วคุณจะหลงรัก Quizizz ดังเช่นคุณหลงรักลักกี้ในตอนนี้